ต่อจาก อี พี ที่แล้วครับผมอ่าสิพาพี่พาน้องครับพาพี่น้องมาเบิ่งอ่าชุดหมอลำเครือวัลย์ครับ อี พี ที่แล้วครับเบิ่งของสะสมครับเบิ่งของสะสมของหมอลำเครือวัลย์จันทร์กระจ่างนะครับ อี พี ที่แล้วครับ อี พี นี้มาเบิ่งชุดครับชุดตั้งแต่เริ่มเข้าวงการนี่พี่น้องเอ่อชุดตั้งแต่เริ่มเข้าวงการการร้องการลำตั้งปีสามห้าจะว่าฮอดปัจจุบันครับเอ่อว่ามีหยังแหน่มีชุดแบบใดแหน่ครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ อ่า เออหมอลำเครือวัลย์จันทร์กระจ่างอ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสสวัสดีพี่น้องปองปายนะ
สวัสดีสวัสดีพี่น้องสวัสดีเด้อสวัสดี
เออการอยู่ไกลกันเนาะเฮาก็ได้ ชุดนี้ยังนะชุดนี้บ่ชุดที่มันอันแนะนำพี่น้องว่าชุดมาแต่ปีใดเนี่ย
แม่นแม่น
ชุดชุดชุดพศใดเนี่ยชุดนี้
ที่หมอลำเคย ชุดไว้ ชุดนี้ถ้าเขาว่าหัดเต้นใหม่ๆหัดรำใหม่ๆชุดนี้
หันลำใหม่ๆโอ้
มันจะเป็นชุดสามสั้น ชุดสามสั้นนะคะ
หันลำใหม่ๆคือปีสามห้าติ
แม่น
เอาคือตรงกับรูปอยู่เนาะตรงกับรูปอยู่ตัว
เอา ตรงปกเนาะ
ชุดเดียวกันตรงปกอยู่สั่นตรงปกอยู่เออ
แม่นตรงปกแล้วเนาะ นี่คือชุดอัน
เออ
สมัยโบราณคือมันเป็นสามสั้น
เออ
อันนี้ขึ้นมาใหม่ก็อันนี้ชุดที่สองที่ตัดตอนเขามาอยู่น้ำแม่แล้ว
เออเออ ชุดที่สองกับปีสามห้าติสามห้าสามหกประมาณนี้ป่ะ
อันนี้ อันนี้สามหกสิบสี่ปีแล้วอันนี้สิบสาม
สิบสี่ปีแล้วป๊าดยังเป็นเด็กน้อยอยู่บ่าวละหัน
ปี ปีละชุดเท่านั้นล่ะตัดว่าเต้น
เออตัดปีละชุด
สามทุ่มฮอด สอดแจ้งกลูเนาะ
ตัดนี่คือเจ้าของตัดให้คือ
ตัดเองตัดเอง
โอ้ตัดเองว่ามันสำนักงานเพิ่นตัดให้อ๋อตัดเองผู้ใดเป็นหมอลำต้องลงทุนเองเนาะอันบ่
จ้าตัดเอง บ่บ่ ตัดเอง
เออต้องมี บ่มีเงินก็ขายงัวขายควายติมาตัด
โอ้ยมันเป็นขายดอกเงินแถมดอกเงินแถมได้ดีอยู่
เงินแถมหน้าร้าน
เนี่ย
ค่าตัวสมัยนี้กี่จักบาทค่าตัว
ค่าตัว
ปีสามห้าสามหกเต้นยืนบ่ช่วงนั้น
เต้นอยู่ห้าสิบบาทก็มี
อืมห้าสิบบาทก็มี
เออไปเอาเงินแถมเอาเอาฝึกงานเนาะ
เอ่อ บ่คันคันออกลำออกลำช่วงใดช่วงปีใด
ช่วงฝึกงาน ปี
สี่สิบบ่ ประมาณ
พศเท่าไหร่ล่ะ
สามสิบกว่าสี่สิบ
อายุสิบหกปี
สิบหกปีก็ประมาณปีสาม สามสิบกว่าเนาะ
เนี่ย
สามสิบกว่านี่ล่ะออกลำ
นี่ ตอนออกลำอายุสิบหกปีชุดนี้
อืมชุดนี้ออกลำเออ
ชุดนี้ยังเต้นอยู่
ชุดนี้คุ้นๆอยู่ชุดสีม่วงนี่คุ้นๆอยู่
ชุดนี้ยังเต้นอยู่ชุดนี้เต้น
อืม
งานรณรงค์ยาเสพติดอยู่สองเจ็ด
โอ้ชุดนี้ก็ตรงปกอยู่นี่เออตรงปกตรงปก คล้ายๆผ้าไหม
อันนี้ชุดหมอลำสุมาลีมันยาอายไว้
สุวรีเออ
อันนี้ก็ตัดไว้แต่ใส่
สุวรีศรีวิไลเห็นบ่
เนี่ยช่วงล่ำเพื่อนนะ
อ๋อ
ชุดกีบ
อืม
ชุดย้วยชุดสามสั้นแล้วก็จะเป็นชุดย้วยต่อมาย้วยแล้วก็ไม่กีบ
อืมอืม
อันนี้ก็ย้วย
โอ้
ย้วย
มีแต่ชุดรุ่น บุกเบิกหรือว่าชุด
บ่ไว้แต่เบิ่งเอาได้
ชุดแบบนี้ชุดบ่เป็นแต่ไอ้ส่งต่อได้พี่น้องเพราะว่าเป็นชุดครูเฮาครับเป็นถือว่าเป็นชุดครูชุดครูบาอาจารย์
แม่
ที่เฮาเริ่มเข้าวงการใหม่ๆครับเป็นชุด
การสิให้คนอื่นก็ย้านเพิ่นดูแลบ่บ่ดีคือเจ้าของ
บ่บ่บ่อันชุดแบบนี้เป็นชุดอนุรักษ์แล้วก็ชุดที่เฮาสมควรที่บูชาเด้ต้องต้องบูชาชุดพร้อมแม่นบ่ยายอั่นบ่แม่นยายดอก เออครับศิลปินคนดังก็หลายคนเด้พี่น้องจังไอ้คุณพี่กินลาผู้หลับแล้วก็บูชาฮอดชุดเด้
อันนี้ก็นับถือเราอยู่ แม่น
เราบูชาชุดบูชาหยังพวกนี้เพราะว่ามันเป็นของยิ่งยิ่งเป็นชุดที่เฮาเข้ามาในวงการ
นี่แหละออกออกลำ
ชุดแรก
ออกลำชุดแรกตัดอยู่กลางวัดชิมวาดอุดรธานี
อืม วัดที่วัด
สองพันห้าบ่ได้เนี่ยซ้ำนี่
เจ้
สองพัน มาเป็นค่ะก็ไม่มีแล้วแบบว่า
อืม
เดียวกัน
สองพันห้าถือว่าแพงเนาะ
แม่นอันนี้ก็ราคาสำคัญสองพันห้า
เอาไปเบิ่งของสะสมต่อไป
อันนี้ สองพันห้าคือกันนี่ชุดออกลำ
เออ หมอลำกับหมอลำได้เทที่นี่ก่อนติ
บ่อันนี้ลำพุ่งก่อนลำเอฟ
โอ้ประกวดโอ้หมอลำผมพร
ก่อน อันนี้เป็นชุด ชุดสามสั้นเอ้ยเป็นชุด
เอาไปเบิ่ง เอาไปเบิ่งอันพุ่นบัน
มุมข้างนั้นมุมข้างนั้น
เอาไปเบิ่งอันนี้ก่อนเบิ่งมุมนี้ก่อน โอ้หลายอย่างหลายแนวเนาะ
เนี่ยมันเป็นมุมนี้ก่อน
มุมไหนก่อนมุมผมก่อนติ
อันนั้นปัจจุบัน
โอ้ในปัจจุบันเอาต้องเอาอดีตก่อนติ อันนี้ชุดอดีต
นี่ละ
อันยุดเตียงนี่บ่อดีตนี่
อันเดียวกันคือกันทีมเดียวกันกับนั่นสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเนี่ย
อืม ปีสามกว่าคือก่อนติ
แม่น
ปีสามสิบกว่าเนาะชุดเทียนอยู่นี่เนาะ
แม่นอันชุดนี้ก็ดัดแปลงแล้วอันที่วาดภาพเห็นไหม
อืม
ภาพภาพนี่เด้
โอ้ภาพอันชุดที่วาดเฮาเที่ยวเบิ่ง
นี่เด้
อี พี ที่แล้วตัวนี้
ตรงปกว่า
เออตรงปกตรงปกอีพี
ตรงปกแต่ว่าชุดมันดัดแปลงแล้ว
อ๋อนี่บ่ใช่ชุดนี่บ่ที่เขาเจ้าวาดอยู่โรงหนังปิ่น
แม่นนี่แหละ
อืม
ชุดนี้แหละ ว่าสีขาวมันใส่มันเป็นแบบนี้
เออเออเออ โอ้หลายเนาะ ชุดหลายลงทุนบ่หน่อยสมัยตะกี้
อันนี้ ใส่ย่ำล่ำในทางเด็กๆ
อันนี้ชุดหมอลำหมู่บ่
ตัดเองเย็บเองอันนี้ก็ปักเองเอ็น
อ๋อมีฮอดหมอลำหมู่บ่ตะกี้แม่ลาตีเราเฮ็ด
แม่นเล่าเอ็นอย่างน้อย
แม่ครูลาตีเพิ่นเฮ็ดหมอลำหมู่พร้อมติ
หมอลำมรดกอีสานนี่แหละ
อืม
ลำซิ่งที่เขาได้ทำลำซิ่งเข้าเรื่อง
อืม
นี่ตอนเด็กๆตอนรับนิทานสิใส่สุดยาว
อืม โอ้ตอนตอนลำนิทานได้ใส่ชุดนี้อืม
แม่นมันไม่ค่อยคือ สมมุติเนาะสมมุติหน้าตามท้องเรื่องก็เลยใส่สุดยาวสุดสั้นนี่ใส่ตอนลำ
อืม อืม
สิ่งลำธรรมดา
โอ้ยหลายชุด
นี่ก็ปักเองเอ็นตัวย่อของหน่อย
ถึงว่าเลยแม่เห็นเห็นแม่ครูเพิ่น
เอ็นโอไว
มีฮอดชุด <coughs> นานาชาติบ่ชุดต่างประเทศชุดนานาชาติก็มีเนาะ
ชุดลำโมแมนน่าชัด
อ๋อชุด
อันนี้เป็นชุดทอนเหมือนกัน
เคยเห็นเบิ่งใน อี วี เอส ว่า
อันนี้ชุดทอนชุดทอนตอน ซูซูกิตอน อี พี เอส แหละตอนกำลังสิ่งใหม่ๆ
ตอนประกวด ซูซูกินี่คือรถบ่
แม่น
ไปล่ำให้รถติล่ำให้บริษัทรถติ
แม่นไปไปหาจี
อ๋อบริษัทซูซูกิ
กำลังดังเนี่ยแล้วกำลังดังตัว
อืม
นี่ก็
ยุคนั้นยุคยุคนี้เราก็ดังคือกันล่ะแต่ว่ายุคนั้นหมอลำบ่หลายคือยุคนี้ยุคนี้หมอลำมันหลาย
ดังค่ะ
หมอร้องหลายกว่าหมอลำยุคนี้
ชุดนี้ก็ออก อี พี เอส ใส่
อืม
ออก อี พี เอส นี่ชุดเดียวกันตรงปก
อืมตรงปกอยู่ตรงปกอยู่
นี่ชุดนี้เอาไว้
อืมอืมอืม
อันนี้ชุด อี พี เอสชุดหนัง
ปาดพี่น้องเอ้ย ชุดตอนสมัย คุณแม่ปีสามสิบกว่า บ่าวเลาหันยังเป็นเด็กน้อยอยู่
สามสิบกว่าอีก
ปีสามสิบกว่าบ่าวเลาหันยังอายุ
เรียตัวชุดก็เลยเหมือน
ตรง
เย็บรักษาไว้ที่เขา
บ่าวเลาหันยังทำงานอยู่กรุงเทพเลยสมัยนั้นก็ได้ปีสามสิบกว่า คิดเบิ่งเอาแล้วรุดไอ้ชุดชุดหมอลำแต่สมัยปีสามสิบกว่า
เด้ นี่
หมอลำคือวันเราเก็บไว้เราเก็บไว้ฮอดปัจจุบันบ่ธรรมดาเด้
สุดยาว สุดยาวที่ใส่ลำมูตอนออกใส่มงกุฎนะมงกุฎเอเอเอหรือกองเอเฮ็ดให้
อืม สามสิบเอ็ดปีผ่านมาแหมน้ำเฮาปีหกหกเนาะสามสิบเอ็ดปีผ่านมาเก็บชุดไว้
อันนี้ก็ตรงปกเด้อ
ธรรมดา
มือกองเอทำให้ว่าซั่นมงกุฎ
ปาดบ่ธรรมดา เอาเบิ่งยังทางพี่ทางพี่น้องเฮา
อันนี้เสือมาแล้วหมดเรือ
เสื้ออ้ายก็เก็บไว้
แม่
โอ้
นี่ภาพตอนประกวดอันนี้ตอนประกวดได้โล่ได้ยัง
หมอลำกตัญญูกตเวทีตัวนี้
โล่
เก็บฮอดสุดเสื้อผ้าอ้ายชายไว้ อ้ายชายอ้ายชายก็ส่ำครูบาอาจารย์เนาะ
โล่ก็ แม่น
ว่าเพิ่นพาเฮานำพาเฮาเข้าวงการแต่ทีแรกก็ส่ำครู ครูแรกของเฮาล่ะ
ประกวดไล่มองนี่ประกวดนี่ใจสุดนี่ก็ประกวด
โอ้เสื้อเลาตัวใหญ่คักเนาะ
ประกวดนี่แม่เบิ่งงานประกวดนี่บุญพเวทร้อยเอ็ดนี่
อืม
ชุดสมัยโบราณ
ผู้ใดยืนอยู่กลาง ไม่เหลือติ
บ่อันนี้หมอลำขวัญชัย
บ่รู้จักดอก
อันนี้หมอแค้นปอง นี่หมอลำเครือวัลย์
อืม
ประกวดอยู่บุญพเวทร้อยเอ็ด
อืม
อันนี้อยู่ อุดรประกวดอยู่อุดร
อืม
อันนี้ประกวดอยู่โคราช อันนี้ล่ำอยู่ผับอากาศะ
อืม หมอลำสัญญา <coughs> ในเบิ่งอยู่คลิปนี่คลิปหมอลำสัญญาเพชร
ผับอากาศะแมนพัทยา อันนี้ภูมิใจที่สุดนี่เด่นที่ว่า
เพชรยื่น <laughs>
รณรงค์ต่อต้านโรคเอดส์
อืมหมอลำเอฟ
ได้ชนะเลิศมีสิบเอ็ดคู่นำกัน ได้ก่อนนั้นเต้ย
ปีสี่สองตัวนี้
แม่นเต้ยรณรงค์
ปีสี่สอง
ต่อต้านโรคเอดส์ตรวจเลือดก่อนแต่งงานภูมิใจที่สุดนี่ได้นี่
อืม เสื้อผ้าไหมตัวนี้เห็นบ่
เยอะ อ่ามันเป็นพายเล่นไฟ
มานี่นี่เบิ่งทางฝั่งนี้บัดนี้
อีพี่หนาจังว่าเสียวโลมาให้เบิ่งมีสิบกว่าโล
เออ โอ้หลายอย่างเนาะ
อันนี้เป็นชุดปัจจุบันอันนี้
รูปถ่ายเพิ่น
อันนี้ย่ำไปงานไหมนี่ใส่ชุดยาวแบบนี้ งานงานราชการ
อืม งานไหม
งานไหมใส่ผ้าไหมผ้าฝ้าย
ขอนแก่นเราต้องใส่ชุดแบบนี้อืม อันนี้ทั้งปัจจุบันทั้งทั้งอดีตผสมผสานกันไป
อันนี้ปัจจุบันแล้วเนี่ย
ปัจจุบันติ
อันนี้ปัจจุบันเป็นลำประยุกต์
อ๋อ
ลำประยุกต์
อืม
อันนี้รูปรูปแต่ตอนพุ่นอะ
รูปถ่าย รูป
ลำใหม่ๆเลย
ถ่ายแต่ออกลำใหม่ๆเพิ่น อันนี้ก็รูปถ่ายคือกัน พี่น้องเอ้ยเบิ่งลงไปอันนี้ส่วนหนึ่งเด้พี่น้อง
แม่นส่วน
อันนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งนะครับบ่บ่ทันได้หมดเลยของสะสมหมอลำเครือวัลย์
มีรูปผู้ใดแน่กันเห็นอยู่ในนั่นกันจำกันได้
เออ
ก็ทักเข้ามาเล่นนำกันได้เด้อหมู่เพื่อนกัน
อันนี้คือเป็น อันนี้คือเป็นของสะสมของสะสมหมอหมอลำเครือวัลย์เพิ่นเพิ่นเก็บไว้บางส่วน
เอื้อยอ้าย เอื้อยอ้ายพู้น
แต่ว่าที่แน่คือหลายกว่านี้อยู่
ผู้เซาลำแล้วผู้เป็นอยู่ข้างนอกอันนี้อันนี้หมอลำบุภาได้นี่
เออ
หมอลำบุภาเพชรเชียงยืน <laughs> ยายเขียวนั่นล่ะ
อืม โอ้ยเขียวอันติ ป๊าดแล้วผู้สวยนี่ตะกี้
สวยแล้วเนาะ
ป๊าด
<laughs> งามบ่งามบ่
ผู้งามนี่เราผู้งามอยู่ตะกี้เนาะ
หลายคน
งามแบบธรรมชาติ
หลายคนหลายคน
หมอลำที่ที่เฮาไปงานนั่น
หายังไปได้สิ
แม่เราเสียมัน หมอลำเองก็
เออเออนี่หมอลำสายฝน
หมอลำสายฝน
อืม
เราคือยังหมอลำทิพวรรณเด้
อยู่เมืองนอกแล้ว
รูปถ่ายอันนั้นบ่เบิ่งอันนี้อิหยัง รองเท้าบูทติ
เออนี่รองเท้ารองเท้าลืม
รองเท้าบูท
รองเท้านี่
โอ้รองเท้าบูท
รองเท้าบูท นี่
อืม
เห็นว่าเก่ากับว่า
อืม
ถัง ถังกันนั่นกระเป๋า
รองเท้าบูทสมัยตะกี้เป็นคอนเสิร์ตเนาะ
อันนี้ แม่นอันบูทตัดอยู่บ้านหนองบัวน้อยบ้านพาน
อืม
หนังแท้เด้นี่
อืม น้องบัวน้อยหนูพันธุ์
แม่นตัดอยู่หั่น
<coughs> ตัดเท่าไหร่สมัยตะกี้
พันหกบ่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เท่าใดผู้บ่สองพันกว่า
บ่ พันหกสมัยนั้นปีใดปีสี่สิบหรือสามสิบกว่า
เดี๋ยวสี่สิบแล้ว
สี่สิบแล้วบ่
ช่วงนั้นอีเวนต์ช่วง
ยี่ ช่วงอีเวียก็ยี่สิบกว่าปีตัวนี้ลำเฮาก็ปีหกหกเนาะ
นี่ก็สิเป็นเกือบบูทแบบนี้บูทบูทสั้นกับบูทยาว แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นกลับมาใส่อีกแล้วปัจจุบันเห็นเขาใส่
อืม ปัจจุบันเอาเห็นหลายคนเด้ล่ะใส่หมอลำหลายคนอยู่เขาใส่เกือบบูทเกือบบูท มันก็งามเด้ล่ะว่าแท้เป็นสีขาวเด้อสีขาวกับดำงาม
แล้วสีขาวแล้วมัน
ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับพี่น้องของหมอลำเครือวัลย์จันทร์กระจ่างครับ
แม่นครับ
ต่อจาก อี พี ที่แล้วเดี๋ยวก็สิว่าบ่ต่อเนื่องผู้ขาบ่าวเลาะฮ้านก็เลยเอา มาให้พี่น้องป้องปายครับรับชมรับฟังนะครับว่า ของสะสมหมอลำเครือวัลย์มีหยังแน่ครับผม อี พี ที่แล้วก็มี ทั้งม้วนเทปทั้งก่อนหนังสือก่อนลำทั้งม้วนเทปคัสเซ็ตแล้วก็หนังสือก่อนลำกับพวกของสะสมหรือว่าเครื่องประดับต่างๆครับของเพิ่น
เป็นไปได้เฮ็ด เฮ็ดเป็นผลิตภัณฑ์เนาะ เครื่องประดับอยู่ในเรือนค่ะ
เอ่อเครื่องประดับเพิ่นบ่ทันออกมาเพิ่น อี พี ต่อไปครับสิเบิ่งเครื่องประดับบัดนี้เพราะว่าคันสิเอามาร่วมกันหลายๆมัน
ที่ต่อไปเป็นเครื่องประดับกับสูทหางเครื่อง
เออ ครับสูตรหางเครื่องติ
สูทหางเครื่องมีหาถุงหกถุงพุ่นแม่เราให้เก็บไว้
อืม อืม อี พี ต่อไปจังจะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิเอา ชุดหางเครื่องอันนี้อันนี้เฉพาะชุดหมอลำเด้นี่
แม่ชุดหางเครื่องพ่อเป็นเป็นผู้ดูแลชุดหางเครื่อง
อันนี้เฉพาะชุดหมอลำก็คือตัวเพิ่นเองล่ะครับเป็นชุดของเพิ่นเองแต่สมัยอดีตจะว่าฮอดปัจจุบัน เพิ่นก็มาให้พี่น้องฟังฝ่ายเบิ่งครับว่ากว่าสิเป็นหมอลำได้ก็บ่ธรรมดาครับพี่น้องเขามาแต่วงการแต่ปีสามสิบห้า สองพันห้าร้อยสามสิบห้าโอ้ยบ่าวเราหันไปแล่นเล่นจังใดบุนี่ปีสามสิบห้า
ใช่ละ
<laughs> หายิ่งกับป้อมจังได๋เป็นเด็กน้อยอยู่ ครับพี่น้อง ครับผม
ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
ฝากติดตามนะครับเด้อฝากติดตามช่องหมอลำเครือวันช่องชื่อว่างใดก็ช่อง
เครือวัน Channel ค่ะ
เครือวัน Channel เอ่อเครือวัน Channel ครับทั้ง YouTube ทั้งเพจก็มีเห็นบ่อ่าได้ยินว่าทั้งเพจก็มี
แม่นค่ะ
ทั้งเพจกับเครือวัน จังกระจ่างที่คือเครือวัน
เบิ่ง
Channel
ก็เพจก็เครือวันจันทร์กระจ่าง
เอ่อ
เบิ่งสุดแล้วเบิ่งสุดหางเครื่องแล้ววันนี้สิพาเบิ่งท่าเต้นเบิ่งท่าเต้นท่าฟ้อน
เออเมืองท่าเต้นท่าฟ้อน
ท่าเต้นท่าฟ้อนแล้วก็สิซ้อมรำเป็นกลอนให้พี่น้องได้ ได้ฟังว่ายกหนึ่ง
โอ้อีกยาวไกลอยู่พี่น้อง
<coughs> ยกหนึ่งรำแบบใดยกสองรำแบบใดยกสามจังซี่รณรงค์มีหยังแหน่
เออเออ โอเคโอเคเป็น อี พี หน้าเนาะ อี พี หน้า
แม่น
ครับผู้ใดเขาเบิ่งแล้วก็ฝากให้กำลังใจครับหมอลำเครือวันจังกระจ่างครับทั้งช่องเพิ่นก็มีนะครับเด้อช่อง เครือวัน Channel ครับ
ฝากเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ใส่บ่ได้ละ
เออครับ เครือวัน Channel เนาะ
ตักแต่ตอนอายุสิบหกปีพุ่น
เครือวันนี่ภาษาไทยเห็นบ่
แม่นแม่นเจ้า
Channel จึงเป็นภาษาอังกฤษติ
จ้าแม่น
ผู้ใดพิมพ์บ่เป็นก็ให้ ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานพิมพ์ให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้ <laughs> เครือวัน Channel ครับ ผมขอมาเบิ่งแล้วก็ฝากให้กำลังใจได้ครับพี่น้องเด้อสิได้มีกำลังใจ นำคลิปต่อไปมาให้พี่น้องมาลงให้พี่น้องปองไปรับชมรับฟังคือเก่าครับ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กดซับตะไคร้ซับคาซับหน้าจอดน้ำแน่พี่น้องสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ